เคยไหมคะที่เบื่อผัดก๋วยเตี๋ยวแบบเดิมๆ วันนี้เลยจะทำเส้นเล็กผัดพริกแกง เริ่มจากใส่หอมแดงสับลงไปเจียวกับน้ำมันเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปได้เลยนะคะ อยากเข้มข้นน้อยก็ใส่น้อย อยากเข้มข้นมากก็ใส่มากค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ เดี๋ยวพริกแกงจะกระเด็นและไหม้ได้ค่ะ ผัดจนพริกแกงหอม หลังจากนั้นก็ใส่หมูที่เราหมักไว้แล้วลงไปค่ะ สามารถดูสูตรหมักหมูนุ่มเด้งได้ที่ช่องเลยนะคะ สูตรนี้รับรองเลยค่ะ ว่าหมูจะนุ่มเด้งไม่เหนียวติดฟัน เด็กๆทานได้ผู้ใหญ่ทานดีนะคะ จะใส่หมูลงไปไม่เยอะนะคะ เพราะว่าทำทานคนเดียวค่ะ กระทะที่ใช้แบนนะคะ ก็เลยต้องคอยพลิกกลับหมูไปมา จะได้สุกทั่วถึงค่ะ พอหมูเริ่มสุกแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่เห็ดที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ จะใช้เป็นเห็ดนางรมหลวง หรือใครมีเห็ดอะไรก็สามารถใส่ลงไปได้เลยนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำเปล่าลงไปอีกค่ะ เริ่มปรุงรสโดยใส่น้ำตาล ซอสถั่วเหลือง ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ แล้วคนให้เข้ากันนะคะ ปรุงแค่นี้ก็อร่อยกลมกล่อมแล้วค่ะ สักพักก็ใส่ผักลงไปได้เลยค่ะ จะใส่เป็นผักกาดขาวค่ะ หรือใครมีผักอะไรก็สามารถใส่แทนได้เลยค่ะ พอผักเริ่มสุก เราก็ใส่เส้นเล็กลงไปเลยนะคะ แล้วคลุกเคล้าพลิกกลับไปมา เพื่อให้เส้นสุกได้อย่างทั่วถึงค่ะ เส้นไม่ต้องนำไปลวกหรือแช่น้ำนะคะ เพราะเมื่อโดนน้ำซอสผัด เส้นก็จะนิ่มเองค่ะ ทำแบบนี้เส้นจะเหนียวนุ่มกำลังดีไม่เละจนเกินไป หลังจากนั้นก็ใส่ถั่วฝักยาวค่ะ ผัดไปอีกไม่นานนะคะ เพราะว่าถั่วฝักยาวจะสุกเร็ว จะมีความกรอบอร่อยกำลังดีค่ะ ตามด้วยใส่ใบมะกรูดลงไปเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ ที่ใส่ใบมะกรูดเพราะเข้ากับกลิ่นพริกแกงได้ดีค่ะ หรือใครจะใส่เป็นใบกระเพราก็หอมไปอีกแบบนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กผัดพริกแกง หอมกลิ่นพริกแกงใบมะกรูด เส้นเหนียวนุ่มกำลังดีเลยค่ะ ตัดคลิปไปหิวไปเลยค่ะ อย่าลืมลองนำไปทำทานกันนะคะ